มาแล้วจ้า ได้บ่ โอ้ยปีนเขาสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวจีชำแหละเขาก่อน You have one more? เปียกเปียก This night เจอแล้วจ้ะ
Then we come a little bit more up. Have
เจอแล้วเจอแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่ามาหาออเดอร์ส่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะ รอบแรกของปีจ้ะ กะมื้อนี้นะคะเราก็จะไปเบิ่งป่าหิมะนำเนาะค่ะเนาะว่ามันจะมีเห็ดให้เราได้เก็บบ่เนาะค่ะใดก็มารอลุ้นนำกันเด้อจ้ะ
ไปกับพ่อใหญ่ก็ได้พี่แก้วเดี๋ยวหนูเก็บก่อน เนี่ยจะอยู่ใต้มอดมันจะเป็นดินแบบนี้จ้ะ สกปรกสกปรก ปีนเขามาเมื่อยว่าซั่นนี่ บางเทื่อมันก็สิแห้งเกินไป บางเทื่อก็สิได้น้ำหลายเกินไป เห็ดก็ได้ค่ะปีนี้ ใจบ่ถูก เก็บเห็ดแล้วใจไม่ถูก โอ้ย เจ้าไปให้จากเดียว จะทำเวลา ให้มาทันพระเจ้า เจอแล้ว แต่ดอกไม่ใหญ่ Not so big. Not so big but okay อยู่ ปีนี้เห็ดดอกบ่ค่อยใหญ่ดอกจ้ะ เก็บกองไว้ก่อน เฮาตัดขา มันถึงจะเร็ว ปีนี้เห็ดหายากเด้อค่ะ ทางบ้านตี บ่ได้หาง่ายๆ เลย ปีย่างใส่เอาโลดเนาะ ปีนี้ย่างหาว่าซั่น เก็บเห็ดมาราธอนอีกละ เก็บเห็ดทำเวลา เดี๋ยวอาจจะไปตัดขาให้เบิ่งเด้อจ้ะ ที่จะเก็บกองก่อนแล้วก็ตัดขาเนาะ จะได้ไปทันเขาค่ะ พออีกค่ะนะ ย้อน เต้เฮีย นี่ก็เมื่อยแล้ว หอบแหกๆแล้วเนาะ Tired? But I see maybe someone come take แล้ว
Huh?
Maybe someone come take.
No.
มันกระจัดกระจายอยู่พี่
I'm all over here. You take it, you can take it.
เออ มันก็เป็นสั่นละ มันเป็นกับบ่หลาย แต่มันเป็นกระจุกกระจุกไปเรื่อย นี่ค่ะ เก็บเลย You can go together. ปีนี้เห็ดมันสิแบบบ่ได้อลังการแบบพึด
Huh?
มันเสียซบเลยนะ เลยปุ๊บ อุ้ย นี่ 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 What something do?
Okay, take inside.
แกะดูเหรอ
Deer or something, they just walk over it.
อุ้ย
Or elg or whatever.
บ่ฮู้จักความเนาะ
They not want to eat it, they just step over it. Okay. Finner du ikke opp? Nei. Jeg går litt mer bortover, sånn, og litt opp, og du kommer etter oppover.
ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บอย่างเดียวจ้า ช่วงพูดน้อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> มานะ จะให้เบิ่งพระเอกก่อน <laughs> มาแต่ทำงานก็มาเลย <laughs> มันบ่เป็นแบบบ่พืชคือทุกปีค่ะ ทุกปีมันสิเป็นอลังการ ฮะ เออ เป็นไงแล้วพามาหม่องลำบากก่อน โอ้โห หอบเสียงหอบดังปานกลองอะโลด นี่เราไปหาหมอมา ตรวจเลือด เอา ถ้ามีอ่ะ ถ้ามีเยอะนะ เก็บมาโลดเพื่อไปพ้อหมู่มัน แต่เพื่อพ้อหมู่มัน เก็บไปโลด ฮะ นู่นไปทาง ย่างไปก่อนก็ได้พี่แก้ว เดี๋ยวซุ่มก็ นี่ๆ ข้างหลังนี่ บ่ ทางพี้ จ้ะ เออ ไปโลด ข้างหน้าก็มีเห็ด
I take this stensvårten. Different. I not like so much. That's not see anything eaten. They already take it.
Take up. You to eat.
Now I have plenty here.
But it is only pay.
Look, play with it.
What the color this one?
Huh?
What the color they want?
Color?
Yeah, get the one there.
Yeah. Maybe take funny to step inside.
ฉลาดเนาะแกะนี่ เหยียบคอง <laughs> นี่หายใจทั้งปาก เนี่ย ไปไปไป
I find out.
อืม
I'm gonna walk up on this one.
ไปต่อจ้ะ ไปจ้ะเฮาก็สิมุ่งหน้าสู่ป่าหิมะเพชรไปลุ้นนำกันเด้อบัดเฮาสิเจอบ่ฮะ นี่ปะเนี่ยค่ะ มีอยู่แต่มันแห่งดอกน้อย เนี่ย They're very small
Maybe you are
เนี่ย
It's October when it snow, we sit inside here, you remember?
เนี่ย
Maybe I know this way. But here they come later.
เนี่ย ดอกน้อยอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ย อีกประมาณเดือนหนึ่งพุ่นละนู่นข้างหน้าตรงให้แก้วน่ะมาก่อนหลายๆเดือนนี่มันยังเล็กอยู่เห็นไหมนี่ ฮะ
Maybe they're bigger inside here, down here, near her house.
เออ
Big bigger.
เดือนหนึงประมาณ
Here they're bigger.
บริเวณแถวนี้เขาเจ้ามาจกก่อนเฮาละจ้ะ มีคนมาเก็บก่อนแล้วเปียปลาหิมะปีนี้บ่ได้สมใจเลยค่ะ ดอกยังน้อยอยู่ทุกแกะเล่นนำจ้าวู้โอ้ยบ่ได้ โอน
Huh?
โอน ไม่ได้
From here we're gonna start find it again. There's no one come here.
โอนปีนี้ป่าหิมะล้มเหลวจ้า ที่บ่ค่อยได้ถ่ายเพราะมันบ่เป็นตาถ่ายมันมีเห็ด ก็เลยบ่ได้ถ่ายอันนี้เขาจะย่างกลับแล้วจ้ะ นี่ดอกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ไปเลย ไป เก็บตัวนี้จบคลิปแล้วค่ะพี่น้อง แบตเตอรี่สิหมดแล้วเนาะ จะได้ไปพักกันละ คลิปก็จักสั้นยาวแล้วค่ะ บ่ฮู้คือกันตอน บ่ค่อยได้ถ่าย เก็บอย่างเดียว เพราะเขามันสูงมันเมื่อยจ้ะ จะพื้นหลาบๆ ไคอยู่ เอาใส่แล้วบ่พี่แก้ว เอาใส่กระเป๋าแล้วบ่ ใส่ เอาใส่โลด